ส่องผลงาน 12 ทีมคู่แข่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึก VNL 2023 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เช็คผลงานและอันดับโลกล่าสุดของ 12 ทีมคู่แข่งของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2023 ที่จะเปิดฉากขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ใช้ 7 ชาติเป็นสังเวียนแข่ง คือแข่งกัน 6 ประเทศในรอบแรก ก่อนไปแข่งขันรอบสุดท้าย VNL Final ที่สหรัฐอเมริกา โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรอบแรกรวมทั้งสิ้น 12 แมตช์ตลอด 3 สัปดาห์ ซึ่งผลงานของ 12 ชาติคู่แข่งของนักตบสาวไทยมีดังนี้ 1. ทีมชาติอิตาลีอันดับ 2 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าแชมป์ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 10 แพ้ 2 2 ทีมชาติแคนาดา อันดับ 14 ของโลก ลงแข่งขันในเนชั่นลีกจำนวน 2 ครั้ง คว้าอันดับ 12 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 4 แพ้ 8 3 ทีมชาติโปแลนด์ อันดับ 10 ของโลก ลงแข่งขันในเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าอันดับ 13 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 4 แพ้ 8 4 ทีมชาติเกาหลีใต้ อันดับ 23 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าอันดับ 16 ใน VNL 2022 ด้วยสถิติรอบแรก ชนะ 0 แพ้ 12 5 ทีมชาติเยอรมนี อันดับ 13 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าอันดับ 10 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 4 แพ้ 8 6 ทีมชาติสหรัฐอเมริกา อันดับ 4 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าอันดับ 5 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 11 แพ้ 1 7 ทีมชาติเซอร์เบีย อันดับ 1 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง อันดับ 3 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 8 แพ้ 4 ทีมชาติโครเอเชีย อันดับ 27 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกครั้งนี้เป็นครั้งแรก 9 ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อันดับ 12 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีก 4 ครั้ง คว้าอันดับที่ 11 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 4 แพ้ 8 10 ทีมชาติตุรกี อันดับ 7 ของโลก ลงแข่งขันเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าอันดับ 4 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 7 แพ้ 5 11 ทีมชาติญี่ปุ่น อันดับ 6 ของโลก ลงแข่งขันในเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้าอันดับ 7 ใน VNL 2022 สถิติรอบแรกชนะ 8 แพ้ 4 12 ทีมชาติบราซิล อันดับ 3 ของโลก ลงแข่งขันในเนชั่นลีกจำนวน 4 ครั้ง คว้ารองแชมป์ใน VNL 2022 ด้วยสถิติรอบแรกชนะ 10 แพ้ 2 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ